สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ วันนี้ผม เราเข้าอยู่ในรายการเฮียตงคงมั่นนะครับ ออกอากาศทุก5 โมงเย็นหลังข่าวโอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมเฮียตงก็จะมาสัมภาษณ์กับ ชายคนหนึ่งที่ชีวิตเขานะครับ ตั้งแต่7 ขวบ เขาติดยาตั้งแต่นั้น แม่เขา และพ่อเขา เลี้ยงเขามายันโตวันนี้ดูสภาพเขานะครับ วันนี้ครับเหน่ง โขกโป๊กครับ
สวัสดีครับ
อย่าขำครับโอเคครับ คุณเหน่งครับไม่ทราบว่า ตอนเด็ก7 ขวบที่คุณผมรู้ว่าคุณติดยาตั้งแต่ตอน7 ขวบเนี่ย ยาที่ตัวแรกที่คุณเสพมันเนี่ยคืออะไรครับ
บุหรี่ครับ
อ๋อ
ตามมาด้วยเหล้าขาวครับ
ไม่ใช่ครับผมถามเกี่ยวกับยาแล้วขาวไม่เกี่ยว
คือยาเสพติดชนิดหนึ่งครับ
อ๋อโอเคโอเคแล้วไม่ทราบว่าคุณรู้สึกยังไง ที่วันนี้คุณเลิกได้แล้วก็ เข้าอยู่ใน อะไรครับ
สังคม
อ๋อ
เขาอยู่ในสัง
คุณเลิกได้โอเคครับเพราะว่าตอนนี้ครูผมเข้าใจแล้วว่าที่คุณติดตอนที่คุณติดมากที่สุดเลยตอนนั้นน่ะ มันมีอาการออกแบบไหนบ้างมีท่าทางให้ผมดูไหมเห็นบอกว่า
คมไหม
ท่าทางที่ติดยาแล้วตอนอาการอยากยาเนี่ยมันมีไหมครับ
ผมขอเล่าแบบตอนที่ผมติดก่อนแล้วกัน
อ่าครับ
วันนั้นผมจำได้ครับมีเพื่อน
อืม
ชื่อโอครับ
อ่าครับ
เมื่อก่อนก็อยู่แถวนี้ครับ แถวบางปูพวกนี้ครับโอกับ โอใครกับไอ้แจ็คอะมั้ง มันไปยืมห้องผมเสพยา แล้วนาฬิกาห้องผมแตกจานห้องผมก็มีเสื้อผ้าผมบ้างก็มีตัวแรกผมลองนี่คือยาบ้าครับ บ้านสะอาดเลย
อ๋อ
แถมไปส่งเพื่อนชื่อเบนซ์ที่อยู่ซอย3บางปูแลนด์ ผมไปส่งเขาไปโรงเรียนด้วย คนก็มองว่าผมดีดไปแล้ว
ไม่ใช่ครับอันนี้ออกอากาศนะครับขำอย่าขำครับ พยายามฝึก
อ๋อ ของมันขาดเพิ่งบำบัดมา
สุขุมนะครับ โอเคเดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเรามาดูท่าที่ตอนนี้ฮิตไปทั่วประเทศเลยนะครับที่ ท่าของคุณเหน่งตอนนี้นะครับเดี๋ยวดูดีกว่าว่าท่าการอยากยามันเป็นยังไงเอาคุณเหน่งไหนเอาท่าการอยากยาให้ผมดูหน่อยครับต้องใช้ไฟจุดก่อนใช่ไหม
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องโอเค
คือว่าแบบคนเราไม่มีทางไปแล้ว
อืม ครับ
สุดท้ายก็อยากยาแต่เงินไม่มีอ่ะบางทีมีเงินแล้วก็แบบของหมดอ่ะ
อืม ครับ
ให้ไปหาที่ไหนก็ต้องทำท่านี้
อ่า ครับ
แล้วนี่เป็นท่าปกติแล้วถ้าไม่ได้ดั่งใจนะ
โอเคครับทางนั้นรายการเราจบลงแค่นี้นะครับอาการอยากยาที่ดังไปทั่ว ประเทศไทยตอนนี้ท่าของคนนี้นี่ครับคุณเหน่งหกโบครับเอาทีนึงครับก่อนปิดกล้อง เอาเต็มที่หน่อย
ไม่ได้ถ้าไม่ได้